ในขณะที่ AI กำลังเข้ามามีบทบาทในชีวิตเรามากขึ้น เราควรถามว่าจะทำยังไงให้มั่นใจว่า AI ถูกใช้อย่างรับผิดชอบ มาหาคำตอบไปพร้อมๆกัน การเข้าใจ AI คือก้าวแรก มันไม่ใช่แค่คำฮิต แต่เป็นเครื่องมือทรงพลังที่มีศักยภาพ ดังนั้นการเข้าใจพื้นฐานของ AI จึงสำคัญ การไม่หยุดเรียนรู้เกี่ยวกับความก้าวหน้า และประเด็นทางจริยธรรมในโลก AI ถือเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ความรู้เหล่านี้คือกุญแจสำคัญในการใช้ AI อย่างรับผิดชอบ AI ก็เหมือนกับเราที่อาจจะมีจุดบอด มันสามารถสะท้อนอคติทางสังคมที่ซ่อนอยู่ในข้อมูลที่เรียนรู้มาได้ การแสวงหาข้อมูลที่เป็นกลาง และทำความเข้าใจกระบวนการการเรียนรู้ของ AI จะช่วยให้เรารับมือกับจุดบอดเหล่านี้ และลดอคติหรือข้อบกพร่องในการทำงานของ AI ได้ ความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอ ข้อมูลของคุณมีค่าและคุณจึงควรทราบว่าระบบ AI นำข้อมูลของคุณไปใช้ยังไง เลือกใช้บริการที่ให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัว ระบบ AI ที่ดีจะคำนึงถึงความปลอดภัยและความโปร่งใสเป็นสำคัญ Microsoft มีมาตรการพิเศษเพื่อปกป้องข้อมูลของคุณให้ปลอดภัย เช่น เมื่อจบการสนทนาใน Copilot ข้อมูลทั้งหมดจะถูกลบ และข้อมูลขององค์กรจะไม่ถูกแชร์กับบุคคลภายนอกโดยไม่ได้รับอนุญาต เพราะข้อมูลส่วนบุคคลของคุณต้องได้รับการคุ้มครอง เมื่อพูดถึงเนื้อหาที่สร้างโดย AI สิ่งสำคัญคืออย่าเชื่อทั้งหมดในทันที ควรตรวจสอบข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่ง และใช้ทักษะการคิดวิเคราะห์ของคุณอยู่เสมอ การคิดวิเคราะห์จะช่วยให้คุณประเมินและปรับปรุงเนื้อหาที่ AI สร้างขึ้นได้ โดยการตรวจสอบข้อเท็จจริงและแหล่งที่มา ทำความเข้าใจเป้าหมาย และกลุ่มเป้าหมายของเนื้อหา รวมถึงพิจารณาจากมุมมองที่หลากหลาย สิ่งสำคัญอีกประการคือการตรวจสอบว่าเครื่องมือหรือบริการ AI ที่คุณใช้ มีนโยบายและแนวทางที่ชัดเจน เพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน เพราะผู้ใช้ที่รู้เท่าทัน คือเกราะป้องกันข้อมูลเท็จที่ดีที่สุด AI สามารถเป็นพลังสร้างสรรค์ช่วยเหลือเราในด้านต่างๆ เช่น การดูแลสุขภาพ การศึกษา และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โครงการ AI for Good ของ Microsoft มุ่งมั่นที่จะช่วยให้บุคคลและองค์กรทั่วโลก สามารถรับมือกับความท้าทายด้านมนุษยธรรม สร้างโลกที่ยั่งยืนและเปิดกว้างสำหรับทุกคน ยกตัวอย่างเช่น AI for Good Lab ที่ใช้ AI เพื่อระบุชุมชนทั่วโลกที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ โดยเฉพาะผู้ที่เสี่ยงต่อภัยพิบัติทางธรรมชาติ เช่นน้ำท่วมหรือแผ่นดินไหว การระบุตำแหน่งที่ตั้งของชุมชนเหล่านี้ช่วยให้สามารถจัดส่งความช่วยเหลือที่จำเป็นได้อย่างทันท่วงที ขณะเดียวกัน Fred Hutch Cancer Center ได้ร่วมมือกับ Microsoft เพื่อใช้ประโยชน์จากศักยภาพของ AI ในการพัฒนา QuitBot แชทบอทนี้ให้ความช่วยเหลือผู้ที่ตั้งใจจะเลิกบุหรี่เป็นรายบุคคล AI ควรเป็นเครื่องมือที่สร้างประโยชน์ ไม่ใช่เครื่องมือที่ใช้เผยแพร่ข้อมูลเท็จ หรือก่อให้เกิดอันตราย แล้วคุณสามารถทำอะไรได้อีก รวมเป็นส่วนหนึ่งของการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เริ่มต้นพูดคุยประเด็นนี้กันในชุมชนและที่ทำงานของคุณ เมื่อใช้บริการ AI อย่าลืมสอบถามเกี่ยวกับนโยบายการใช้งานอย่างรับผิดชอบ กระตุ้นให้ผู้คนตระหนักถึงการใช้ AI และร่วมกันป้องกันการนำไปใช้ในทางที่ผิด การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเหล่านี้คือส่วนหนึ่งในการสร้างความมั่นใจว่า AI จะถูกนำไปใช้เพื่อประโยชน์ของทุกคน เราร่วมกันสร้างอนาคตของ AI ให้เป็นอนาคตที่เราทุกคนภูมิใจได้